ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มา ดูนะคะในส่วนของ อา การติวสอบนะคะในส่วนของปลายภาคนะคะเนื้อหาที่เราจะออกมีสองเรื่องด้วยกันนะคะก็คือ อาเป็นเรื่องของระบบนิเวศนะคะแล้วก็ ประชากรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะคะทีนี้ในส่วนของระบบนิเวศและประชากรนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักในส่วนของผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายก่อนนะคะทีนี้ นะในส่วนของผู้ผลิตเองเนี่ยนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองซึ่งเราเรียกว่า autotroph นั่นเองว่าจะเป็นพืชสาหร่ายนะคะหรือว่าแพลงก์ตอนพืชแล้วก็แบคทีเรียบางชนิดนะคะส่วนผู้บริโภคก็คือ consumer เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง นะคะเพราะฉะนั้นจะได้รับพลังงานจากการกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะก็คือผู้บริโภคปฐมภูมิ primary consumer ทุติยภูมิ secondary consumer และ tertiary consumer นะคะ และท้ายที่สุดนะคะในส่วนของการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศเนี่ยจะขาด ผู้ย่อยสลายหรือ decomposer ไปไม่ได้นะคะเพราะอะไรเพราะจะไม่มีการหมุนเวียนสาร กลับไป นะคะเพราะฉะนั้นส่วนของผู้ย่อยสลายเองเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นซากสิ่งมีชีวิตเองนะคะมีกลุ่มสองกลุ่มนะคะก็คือมี saprotroph นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเห็ดราแล้วก็พวกกิน detritivore ก็คือกินซากยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็คือพวกไส้เดือนดินนะคะ ทีนี้พีระมิดในส่วนของ energy pyramid เนี่ยนะ ฐานที่เป็นฐานกว้างตัวนี้นะคะเป็น producer หรือผู้ผลิตแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น primary consumer secondary consumer และ tertiary consumer นั่นเอง ซึ่งการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยนะคะเราจะเรียกเป็น food chain นะแล้วก็ food chain หลายๆอันมารวมกันก็คือ food web หรือสายใยอาหารที่มีความซับซ้อนมากขึ้น นะซึ่ง สิ่งต่างๆที่เป็นผู้ producer เองเนี่ยนะคะจะได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะซึ่งก็จะนำพลังงานที่ได้นะจากแสงเนี่ย นะโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยนะคะมาเปลี่ยนในรูปแบบของอาหาร นะคะไม่ว่าจะเป็นแป้ง starch นะคะหรือ sugar เอง และพลังงานดังกล่าวก็จะถ่ายทอดไปเป็นลำดับขั้นนะคะจากผู้บริโภคเองนะคะไปถึงผู้ย่อยสลายในขั้นตอนสุดท้าย อย่างภาพนี้นะคะก็เป็น food chain แบบง่ายๆนะคะโดยเริ่มจากผู้ผลิตหรือ producer เอง นะคะไปยัง grasshopper นะคะแล้วก็ frog แล้วก็ snake แล้วก็ มี final consumer ก็คือ hawk นะคะแล้วก็ท้ายที่สุด hawk ที่ตายไปก็จะถูกย่อยสลายโดยกลุ่มของ decomposer นั่นเอง จากภาพนี้นะคะเราลองทายกันเล่นๆซิว่า ผู้บริโภคแบบที่หนึ่งมีใครบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นหนูกระต่าย แล้วก็แพะนั่นเองนะคะถัดไปก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองและท้ายที่สุดอันนี้เป็น final consumer นะคะ ในส่วนของพีระมิดจำนวนก็คือ Pyramid of Number จะเป็นการแสดงนะจำนวนของสิ่งมีชีวิตในห่วงโซ่อาหารนะคะ จะพิจารณาจากจำนวนสิ่งมีชีวิตต่อหน่วยพื้นที่ ซึ่งมีหน่วยเป็นจำนวนต่อตารางเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลักษณะของฐานเป็นฐานกว้างนะคะ ก็คือมีผู้ผลิตปริมาณที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นกันไปจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย หรือผู้บริโภคตติยภูมิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อที่เป็นข้อยกเว้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้ผลิตที่มีปริมาณขนาดใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นต้นโอ๊กนะ เราจะเห็นว่านะผู้บริโภคจำนวนน้อย แต่เพียงพอต่อผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือหนอนผีเสื้อทั้ง หนึ่งพัน ตัว เนื่องจากว่าขนาดพื้นที่เนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะคะ ต่อมาในส่วนของมวลชีวภาพมวลรวมนะคะะเราจะคิดจาก dry weight ต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นะคะ ก็คือเป็นกรัมต่อตารางเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นลักษณะพีระมิดก็จะเป็นฐานกว้างนะคะ ยกเว้นพวกแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำนะ เพราะปริมาณต่อหน่วยตารางเมตรเนี่ยมันน้อยนะคะ ก็คือมันมีขนาดเล็กนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของ law of เท็น เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นะพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถูกสูญเสียไปในรูปแบบของความร้อนนะคะ จากกระบวนการเมตาบอลิซึมเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเป็นฐานพีระมิดที่เป็นฐานกว้างนะ แล้วก็ทุกๆขั้นของการกิน เราก็จะสูญเสียพลังงานไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของ biomagnification นะหรือเป็นการสะสมถ่ายทอดสารพิษนะไม่ว่าจะเป็นปรอทตะกั่วหรือว่าแคดเมียม หรือแม้กระทั่ง ดี ดี ที เองนะซึ่งผ่านการชะล้างนะคะจากหน้าดินลงมาไปยังแหล่งน้ำนะเราจะสังเกตเห็นว่าสายใยอาหารหรือ food food web เนี่ยนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบทวีคูณ คือสารพิษจะถูกสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นลำดับขั้น ไปจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายหรือ final consumer ในส่วนของวัฏจักรน้ำนะคะอ่าอันนี้นะเราเริ่มจากในส่วนของการระเหยของน้ำนะคะ ก็จะกลายเป็น evaporation นะคะ และเป็น condensation เป็นปริมาณน้ำฝนหรือ precipitation นั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ แหล่งน้ำที่ตกลงมาก็จะกลายเป็นทั้ง ground water นะคะ แล้วก็ submerged water นะคะ ก็คือเป็นแหล่งน้ำบนดิน แล้วก็แหล่งน้ำผิวดินนั่นเอง วัฏจักรคาร์บอนนะคะ เป็นคาร์บอนเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะถามว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าองค์ประกอบหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของกรดนิวคลีอิกพวกนี้นะคะเริ่มจากอะไร เริ่มจาก fuels นะคะ ก็คือพวก fossil fuel นะถ่านหินนะคะ ผ่านกระบวนการเผาไหม้นะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง หรือแม้กระทั่งกระบวนการหายใจของพืชและสัตว์นะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ปล่อยออกไปสู่อากาศนั่นเองอ่าเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ไปรวมกันกับน้ำนะคะอ่าก็กลายเป็นกรดคาร์บอนิกนะ มันก็จะเกิดกระบวนการตกตะกอนนะคะ หรือ sedimentation ลงมา กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต และอันนี้สำคัญมากเลยค่ะอะอยากให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจในส่วนของวัฏจักรของสารนะส่วนของไนโตรเจนซึ่งถือเป็นธาตุหลักของพืชนะคะะเริ่มจากอะไรนะเริ่มจากตัวไนโตรเจนที่เป็นสถานะของแก๊สนะคะที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนะมันก็จะอาศัยแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะซึ่งแบคทีเรียเนี่ยนะคะเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในปมรากถั่วนะก็คือเป็นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าไลโซเบียมนั่นเองนะคะและเจ้าตัวไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบหลักของกรดนิวคลีอิกนะคะรวมถึงมีปริมาณไนโตรเจนที่ลอยอยู่ในอากาศมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพืชเนี่ยไม่สามารถนำไนโตรเจนที่อยู่ในรูปแบบของแก๊สไปใช้ได้ จึงเอามาใช้ในรูปแบบของเกลือแอมโมเนียมนะคะอยู่ในรูปแบบของไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตนั่นเอง ถือเป็นธาตุอาหารหลักของพืช ขั้นตอนแรกนะคะจะเริ่มเป็นไนโตรเจน fixation นะคะก็คืออาศัยไนโตรเจน fixing soil bacteria เปลี่ยนส่วนของไนโตรเจนแก๊สให้กลายเป็นแอมโมเนียมไอออน ขั้นตอนนี้เราเรียกว่า ammonification นะคะ และต่อไปจากแอมโมเนียมไอออนอาศัย nitrifying bacteria กลายเป็นขั้นตอนที่มีชื่อว่า nitrification ซึ่งจะเปลี่ยนแอมโมเนียมไอออนให้กลายไปเป็นไนไตรท์และจากไนไตรท์นะคะเปลี่ยนเป็นไนเตรตโดยใช้ nitrifying bacteria ขั้นตอนสุดท้ายของวัฏจักรไนโตรเจนคือการเปลี่ยนกลับนะคะไนเตรตนะให้กลายไปเป็นแก๊สนะคะ ขั้นตอนนี้เรียกว่า assimilation อาศัย denitrifying bacteria นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่าก็จะมีไนโตรเจนหมุนเวียนไปใช้นะคะไม่หมดสิ้นนั่นเองนะในส่วนของวัฏจักรซัลเฟอร์เองนะคะจะอาศัยไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือ เอช ทู เอช เปลี่ยนให้กลายไปเป็นซัลเฟตไอออนนะซึ่งตัวซัลเฟตไอออนเนี่ยพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็กำมะถันในซากพืชซากสัตว์บางส่วนเองเนี่ยนะคะมันก็จะถูกสะสมในรูปแบบของถ่านหินและปิโตรเลียม เมื่อมีการเผาไหม้ก็กลายไปเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะซึ่งตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์เมื่อรวมกับความชื้นนะคะหรือปริมาณน้ำในอากาศนะก็จะกลายไปเป็นกรดซัลฟิวริกนะที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสิ่งก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กนะคะหรือองค์ประกอบทางหินปูน แล้วก็มีองค์มีความอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะคะต่อมาขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงแทนที่หรือ succession นะคะเราจะพิจารณาสองลักษณะนะคะก็คือ primary succession กับ secondary succession นะถามว่าสองอย่างนี้ต่างกันยังไงนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ primary succession จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดมาก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เกิดขึ้นเราจะเรียกว่า pioneer หรือสิ่งมีชีวิตที่บุกเบิกนะคะคือการเจริญเติบโตของรากับสาหร่ายก็คือไลเคนนั่นเองนะจากไลเคนก็จะพัฒนาไปเป็นอะไรคะเป็นมอสแล้วก็เป็นพวก shrub นะคะอ่า อ่าแล้วก็สุดท้ายก็กลายไปเป็นสังคมพืชนั่นเองนะคะ ส่วน secondary succession อันนี้มีปัจจัยอะไรทำให้เกิดนะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของมนุษย์เอง การระเบิดของภูเขาไฟนะคะ หรือแม้กระทั่งพายุทอร์นาโดนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตนะมันก็จะไม่สามารถปรับตัวได้นะคะอ่ะสิ่งมีชีวิตที่ชนิดแรกที่เกิดขึ้นหลังจากการถูกทำลายหรือการเผาไหม้เหล่านี้คือหญ้า จากหญ้านะคะก็กลายไปเป็นพวก grasses shrub นะคะพวกพายนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ชีวนิเวศนะหรือไบโอมนะคะก็คือเป็นลักษณะของสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศที่ที่แตกต่างกันนะตามแต่ละพื้นที่ของโลกเรานะคะก็มีทั้ง Savanna Tropical Rainforest Marine Desert Temperate Forest Freshwater แล้วก็ Grassland รวมไปถึง Boreal Forest นะคะอ่ะและสุดท้ายนะคะภาพสุดท้ายนี้นะคะก็คือเป็นไบโอมแบบทุนดรานั่นเองนะคะเราจะเห็นว่าลักษณะเฉพาะนะอย่าง desert เองนะคะก็จะมีพืชที่เป็นพืชอวบน้ำนะคะมีใบมีการลดรูปเป็นลักษณะของ spine นะคะแล้วก็เป็นลักษณะปากใบที่เป็นแบบปากใบฝังลึกใต้ผิวใบนะคะเป็น sunken stomata นั่นเองนะส่วนสวานนานะคะก็จะพบเจอตามแถบทวีปแอฟริกานะคะไม้เด่นสิ่งมีชีวิตเด่นก็จะเป็นพวกยีราฟพวกม้าลายพวกนี้นะคะในส่วนของทุนดราสิ่งมีชีวิตก็จะมีการปรับตัวนะโดยมีขนที่ปกคลุมหนาแน่นแล้วก็มีชั้นไขมันใต้ผิวหนังที่มากนะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไบโอมเนี้ยนะคะก็จะมีในส่วนของฤดูของการจำศีลนะคะแล้วก็หลังจากจำศีลนะคะเมื่อน้ำแข็งที่เป็นลักษณะของ permafrost เนี่ยเกิดการละลายนะสิ่งมีชีวิตแรกสุดที่อยู่ใต้ผิวดินนะคะก็จะเป็นพวกไลเคนนะพวกมอสพวกนี้นะคะต่อไปครูก็จะไปอย่างรวดเร็วนะเนื้อหาที่เราใช้ออกสอบก็คือเหมือนเนื้อหาที่เรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ไปอ่านทบทวนนะสไลด์ที่ให้ไปทั้งหมดนะคะในส่วนของประชากรนะคะเราจะมาดูเรื่องกราฟสองแบบนะคะแบบ exponential growth กับ logistic growth นะคะถ้าดู exponential growth เนี่ยจะค่อนข้างเป็นกราฟของประชากรแบบที่ไม่มีปัจจัยจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่จะพบเจอได้ในประชากรรูปแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นประชากรที่อยู่ในห้องแลบนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นการเลี้ยงยูกิน่านะคะส่วน exponential growth เนี่ยนะคะระยะแรกจะยังไม่เพิ่มขึ้นนะสัดส่วนของประชากรจำนวนของประชากรจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็หยุดนิ่งณห้วงเวลาหนึ่งจนไม่เพิ่มขึ้นเลยอันนี้ยกตัวอย่างนะคะก็คือพบเจอได้ในสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่มีปัจจัยจำกัดมีเรื่องของการแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอาหารหรือคู่ผสมพันธุ์ยกตัวอย่างนะคะเช่นประชากรของแมวน้ำ ส่วนอัตราการอยู่รอดนะคะ หรือ percentage of organism surviving อันนี้เปรียบเทียบกันดู เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างกราฟ สอง อันนะคะ type หนึ่ง อันนี้เป็นกราฟของมนุษย์เนาะ ส่วน type สาม อันนี้เป็นกราฟของกบนะคะ เราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ในการอยู่รอดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไงคะในช่วงแรกเกิดนะค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะมีการเพิ่มจำนวนประชากรออกคราวครั้งละมากๆนะเพื่อเพิ่มอัตราการอยู่รอดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะของเนื้อหาที่ใช้ในการออกสอบปลายภาคไม่ว่าจะเป็น Food Web Biomagnification Nitrogen Cycle Biome นะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแทนที่หรือ Succession รวมไปถึงลักษณะเฉพาะของประชากรเนี่ยเป็นยังไงให้ไปดูมานะคะ แล้วก็มี surviving graph นะคะ แล้วก็ population graph นะที่เป็น logistic กับ exponential นะคะ รวมไปถึงการอยู่รอดของประชากร และท้ายที่สุดที่ออกสอบคือเรื่องของ water resource นะคะ และ water treatment นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกนิดนึงนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ทรัพยากรน้ำหรือ water resource นะคะอ่ะอันนี้มันก็แบ่งได้หลายแบบนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นนะในส่วนของมหาสมุทรเองนะคะห้วยหนองคลองบึงน้ำตกนะคะ ถือเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชแล้วก็สัตว์ เพราะอะไร เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งเป็นน้ำในมหาสมุทรนะคะ อันนี้ก็เป็นทรัพยากรน้ำในแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น precipitation นะคะ ปริมาณน้ำฝน หิมะ ลูกเห็บนะ พวกหมอก พวกไอน้ำต่างๆนะ ซึ่งน้ำพวกนี้เกิดจากการควบแน่น แล้วก็ตกลงมาผ่านแรงโน้มถ่วงนะคะ ส่วนน้ำผิวดินหรือ surface water เป็นน้ำในแม่น้ำลำคลองทะเลสาบนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับความร้อนก็จะเกิดการระเหยขึ้นไปนะคะ และ ground water เป็นน้ำที่อยู่ในระดับผิวดินนะคะ แล้วก็อยู่ในช่องว่างของดินนะ เราสามารถขุดนะเจอพวกแหล่งน้ำใต้ดิน เช่น พวกน้ำบ่อน้ำบาดาลเป็นต้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของกระบวนการที่เป็น water treatment นะคะ หรือการทำให้น้ำมันสะอาดเนาะ เริ่มจาก water intake ก็คือการสูบน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเข้ามานะคะ coagulation นะคะ เป็นการทำให้เกิดการหมุนวนหรือการเติมอากาศเข้าไปนะคะะเพื่อให้เกิดการตกตะกอนนะคะะซึ่งตะกอนหรือ sediment ตัวนี้นะคะ ก็จะถูกสูบออกผ่านทางด้านล่าง จากนั้นน้ำที่ผ่านกระบวนการกรอง ดูดเอาตะกอนออก ก็จะเข้าสู่กระบวนการกรองหรือ filtration นะคะะจากสารหลายๆประเภทด้วยกันนะที่ทำให้น้ำเนี่ยนะคะ ก็กรองเอาพวกฝุ่นสิ่งสกปรก และท้ายที่สุดนะคะ disinfection นะเป็นการฆ่าเชื้อนะอาจจะเติมสารมาฆ่าเชื้อเข้าไปเช่นคลอรีนนะหรือสารอื่นๆนะไม่ได้มีแค่คลอรีนนะคะ ท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ก่อนที่จะปล่อยออกไปสู่ครัวเรือนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสอบปลายภาคครูก็ขอให้โชคดีนะคะ เนื้อหาทั้งหมดอยู่ในเนื้อหาที่สอนในสไลด์เลย โชคดีในการสอบทุกคนค่ะ